สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายพาชมรถที่มีการติดตั้งด้านหลังอย่างที่ท่านผู้ชมคลิปตอนนี้ได้เห็นนะคะ มีการติดตั้งด้านหลังที่เป็นโครงเหล็กขนาดใหญ่ความสูงประมาณ2 เมตร 10อุ้ยน่าจะเกินด้วยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายให้รายละเอียดสเปคในคลิปไปด้วยแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็มีการติดตั้งซอยเป็นชั้นๆ3ชั้นนะคะ เพื่อไปขนน้ำเพื่อขนส่งน้ำนะคะ สามารถไปต่อยอดต่อเงินหาเงินหาทองเฮงเฮงรวยรวยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัวรถตอนเดียวนะคะ เดิมจากโรงงานเนี่ยจะเป็นแชสซีนะคะ จะเป็นตัวหัวกระสือ เราก็ไปติดตั้งช่วงล่างนะคะ เพื่อรองรับน้ำหนักที่เยอะขึ้น แล้วก็ติดตั้งตัวด้านหลังตัวเสริมเหล็กที่เป็นคอกเป็นโครงนะคะ เพื่อให้ไปรองรับน้ำขนน้ำได้ถึง 3 ชั้นนะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีค่ะ มาพร้อมโปรโมชั่นการออกรถนะคะ การดาวอยู่ที่ 70,000 บาทนะคะ แล้วลูกค้าไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะคะ จบแบบนี้เลยทั้งช่วงล่างที่รองรับการขนน้ำเปลี่ยนในเรื่องของล้อ เดี๋ยวไปดูในคลิประหว่างคลิปนะคะ เปลี่ยนในเรื่องเพิ่มในเรื่องของแหนบนะคะ แล้วก็โช้คมีการปรับจูนปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ แล้วก็สเปคนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นการทำพร้อมใช้งานผ่านศูนย์ของฝ้ายเองค่ะ หาที่ไหนไม่ได้แบบนี้มาให้ฝ้ายได้ดูแลได้เลยนะคะ เพราะลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ถามอยู่นะคะ บางทีอยากได้สเปคแบบนี้แต่หาไม่ได้นะคะ เปิดได้ด้วยนะคะสำหรับแต่ละชั้นที่เกิดขนน้ำเปิดได้3ฝั่งเดี๋ยวพาไปชมค่ะ ไปชมคลิปพร้อมฝ้ายเลยค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายพาชมรถที่เป็นรุ่นที่ทำเงินทำทอง หาเงินหาทองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะติดตั้งนะคะ แล้วก็ดัดแปลงให้เหมาะสมกับการใช้งานได้เหมือนอย่างรถ ที่กำลังนำเสนออยู่ในคลิปนี้นะคะสำหรับรุ่นในคลิปนะคะ เป็นรุ่นตอนเดียวค่ะนะคะ เดิมแล้วเนี่ยจากโรงงานเนี่ยจะเป็นแบบหัวกระสือนะคะ เป็นรุ่นตอนเดียวที่เป็นหัวกระสือเป็นตัวแชสซีค่ะ แล้วลูกค้านะคะก็มีการสั่งติดตั้งนะคะ ในส่วนของ ด้านหลังนะคะของการติดตั้งว่าจะไปใช้ลักษณะเชิงพาณิชย์แบบใดนะคะ สามารถแจ้งได้นะคะสำหรับในคลิปนะคะจะเป็นการติดตั้งในลักษณะนำไปบรรทุกน้ำค่ะ ไปบรรทุกน้ำแบบเป็นขวดลิตรนะคะ ขวดใหญ่ๆสีฟ้าๆเคยเห็นไหมคะท่านผู้ชมจะทำให้ทั้งหมด3ชั้นเลยนะคะ3ชั้นไม่พอนะคะ เราทำด้านหน้าให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ สามารถที่จะวางขวดน้ำที่ด้านหน้าเหนือหลังคาตัวรถขึ้นไปอีกนะคะ อรรถประโยชน์มากๆนะคะสำหรับการติดตั้งนะคะ รถขนน้ำนะคะในรุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นตัวตอนเดียวสีขาวค่ะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะอยู่ที่ 150 แรงม้าค่ะแต่ลูกค้าค่ะไม่ต้องห่วงค่ะพอแน่นอนสำหรับ ตัวรอบนะคะแล้วก็แรงม้าที่จะได้รับด้านหน้าของตัว Entry ตัวแชสซีหรือว่าเป็นตัวหัวกระสือนะคะจะเป็นแบบดำด้านนะคะเป็นแบบลักษณะดำด้านแต่คงมีความสวยงามค่ะแล้วก็เป็นลักษณะการออกแบบนะคะให้เน้นถึงตัวรถที่มีความแข็งแกร่งสมบุกสมบันเหมาะที่จะไปใช้ในเชิงพาณิชย์หาเงินหาทองนะคะเน้นไปที่ในลักษณะของโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ค่ะที่เป็นโครเมียมอยู่ตรงกลางนะคะไฟหน้าเป็น ฮาโลเจน multi-reflector นะคะยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์ยังคงไม่มีไฟตัดหมอกแต่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้เป็นมาตรฐานของแท้จากโรงงานโตโยต้านะคะ กระจกมองข้างตัวรถค่ะเป็นแบบดำด้านนะคะแล้วฝ้ายติดตั้งกันสาดแท้จากโรงงานโตโยต้าให้เรียบร้อยค่ะด้านข้างตัวรถนะคะมีสัญลักษณ์ไฮลักซ์ที่เป็นโครเมียมค่ะมือเปิดนะคะเป็นสีดำด้านค่ะส่วนตัวล้อนะคะตัวล้อจากโรงงานนะคะจะเป็นล้อกระทะนะคะรหัสยางอยู่ที่ 205/70 R15 ค่ะแต่ว่าในส่วนของล้อด้านหลังเนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนนะคะเพิ่มเติมการทำล้อนะคะลักษณะให้เหมาะกับโครงสร้างตัวรถที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นเพื่อการบรรทุกนะคะรหัสยางที่มีการปรับเปลี่ยนคู่หลังนะคะจะอยู่ที่ 225/75 R15 เป็นขอบ15นะคะแล้วก็เป็น 225/75R นะคะ การออกแบบนะคะในลักษณะแบบนี้นะคะเป็นการออกแบบที่ลูกค้านะคะต้องการนะคะแล้วก็ลูกค้ามีการเหมือนกับว่าให้โจทย์กับทางฝ้ายมานะคะว่าต้องการที่จะทำรถลักษณะขนน้ำแบบ3ชั้นนะคะเป็นขนน้ำขวดสีน้ำเงินนะคะลูกค้าการเปิดของตัวรถแต่ละชั้นเปิดของแต่ละชั้นของการขนน้ำนะคะเราจะมี ลักษณะของการที่จะ เปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะวางขวดน้ำด้านล่างเนี่ยเท่าที่ฝ้ายดูแล้วนะคะสามารถวางได้ไม่ต่ำ ถ้าเป็นขวดน้ำ ที่เราหมายถึงที่เป็นเหมือนขวดลิตรใหญ่ๆนะคะ หลายลิตรที่ขวดหลายๆลิตรที่เป็นสีน้ำเงินได้อีกนะคะ1ชั้นแล้วก็ด่านฟ้าได้อีกนะคะด้านหน้าได้อีกด้วยนะคะในส่วนของด้านบนสามารถด้านล่างก่อนด้านล่างเนี่ยเวลาเปิดนะคะก็คือจะเปิด2ฝั่งตรงนี้นะคะสองฝั่งตรงนี้แล้วก็หงายออกมานะคะแล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเปิดได้แยกแบบเป็น2ฝั่งนะคะแยกเป็น2ฝั่งส่วนชั้นกลางเนี่ยจะเป็นลักษณะนะคะของการเปิดแบบเปิดประตูบ้านออกมานะคะแล้วก็แบ่งลักษณะเป็น2ฝั่งของการเปิดได้เช่นเดียวกันมีคานเหล็กตรงกลางค่ะ
ด้านบนนะคะก็
ส่วนด้านบนนะคะด้านบนเนี่ยจะไม่ได้สามารถเปิดได้นะคะเพื่อความปลอดภัยในการวางขวดน้ำนะคะแต่สามารถขนได้ค่ะ ขนขึ้นขนลงได้ผ่านด้านหลังหมายถึงว่าด้านข้างเมื่อกี้เปิดไม่ได้แต่ว่าด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะเปิดได้เป็นแบบเปิดเหมือนประตูบ้านเช่นเดียวกันนะคะสามารถที่จะขนขวดน้ำขึ้นได้ลงได้ผ่านด้านหลังค่ะแถวที่2นะคะแล้วก็แถว3ฝั่งเลยเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะส่วนแถวด้านบนเนี่ยเปิดได้เฉพาะด้านหลังฝั่งเดียวนะคะแล้วก็ส่วนมาตรฐานใช้งานและมาตรฐานของวิศวะที่เป็นลักษณะของ เป็นแสงสะท้อนตัวเหล็กเนี่ยมีคุณภาพมากๆและมีความหนามากถ้าของจริงลองมาจับดูนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่ามีความแข็งแกร่งแล้วก็ทนทานมากๆเลยนะสูงประมาณ58นะคะแต่ว่า58เซนนะคะแต่คราวนี้ ทาง โชว์รูมนะคะก็ได้มีการ เพิ่มเติมเรื่องความสูงของแต่ละชั้นให้เพื่อรองรับในลักษณะของการที่จะบรรทุกน้ำโดยที่ ไม่ชิดกันจนเกินไปไม่มีความต่ำจนเกินไปอะค่ะทำให้บรรทุกได้อย่างง่ายดายเนาะอย่างนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของระยะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ย ติดตั้งแล้วรู้สึกสบายใจแล้วก็ขนหาเงินหาทองได้อย่างสบายใจดูฝั่งนี้สิคะเห็นไหมคะว่าชั้นล่างเนี่ยสามารถเปิด ออกมาได้ทั้งสองฝั่งตรงนี้ นะคะแล้วก็เปิดออกมาได้เลยนะคะส่วนด้านบนนะคะก็สามารถเปิดออกมาเป็นแบบประตูบ้านได้เช่นเดียวกันนะคะ สองชั้นตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงด้านบนเนี่ยมีการเปิดออกมาได้เหมือนกับฝั่งทางด้านก่อนหน้านี้ที่ฝ้ายพาไปชมฝั่งด้านซ้ายนะคะแล้วก็รถรุ่นนี้เนี่ยค่ะเป็นตัวตอนเดียวแชสซีนะคะแล้วลูกค้ามีการไปขนน้ำในการขนน้ำก็จะมีน้ำหนักเนาะพอมีน้ำหนักปุ๊บเนี่ย ช่วงล่างเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อที่จะได้รองรับเพิ่มเติมนะคะลูกค้าจะได้รองรับ น้ำหนักที่มากขึ้นเราจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนในส่วนของการบรรทุกให้เหมาะสมนะคะตัวยางที่มีขนาดใหญ่ล้อที่มีผ่าแล้วใหญ่มากขึ้นให้สเปครองรับน้ำหนักที่ดีนะคะรองรับน้ำหนักที่ได้เยอะสำหรับการบรรทุกน้ำก็หนักพอสมควรแล้วกับการใช้งานนะคะแล้วก็มีการปรับจูนโช้คใหม่เห็นไหมคะสีแดงๆนะคะเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานเช่นเดียวกันคือช่วงล่างเนี่ยทำมาเป็นทั้งชุดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นล้อแหนบหรือว่าโช้คนะคะแล้วในส่วนของด้านบนก็ติดตั้งพร้อมใช้งานเช่นเดียวกันค่ะเมื่อกี้ลืมพูดถึง
ให้เหมาะสมก็การ
หลักๆเพิ่มเติมที่เป็นไฮไลท์สำหรับการติดตั้งในครั้งนี้นะคะก็คือการขนบรรทุกน้ำในโซนด้านหน้าที่เป็นคานเหล็กที่ยื่นออกมาตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะที่ทำเพิ่มเติมเพื่อขนน้ำเพิ่มเติมได้หูเท่าที่ฝ้ายมองเนี่ยก็น่าจะเป็นเกือบร่วม10ขวดได้นะคะเฉพาะตรงด้านด่านฟ้าด้านเหนือ หลังคาขึ้นไปนะคะก็น่าจะได้เยอะเปิดได้ด้วยนะคะตรงนี้ สามารถเปิดตรงนี้ลูกค้าก็สามารถล็อกได้นะคะกรณีมีแม่กุญแจเพื่อที่จะไม่ให้ตัวประตูเนี่ยพลาดพลั้งเปิดออกมาก็สามารถที่จะซื้อแม่กุญแจมาล็อกได้นะคะเปิดได้2ฝั่งนะคะเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เปิดได้2ฝั่ง ตัวรถนะคะก็มีการขึ้นโครงออกแบบใหม่ทั้งหมดนะคะ หมายถึงจุดที่ติดตั้งด้านหลังนี้นะคะ ฝ้ายให้ดูตรงเพดานนะคะ เพดานแต่ละชั้นนะคะ ก็จะมี เนื้อเหล็กคุณภาพดีค่ะ ที่ทาง โชว์รูมนะคะ มีการคัดสรรให้ลูกค้านะคะ ติดตั้งพร้อมใช้งานแบบนี้ค่ะ มาถึงโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้รุ่นนี้พร้อมใช้งานแบบนี้ออกรถนะคะ เป็นเงินดาวน์อยู่แค่ 70,000 บาทเองค่ะลูกค้า ใช้งานพร้อมแบบนี้เลย พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ใช้เงินอยู่ที่ 70,000 บาท แล้วผ่อนไม่แพงค่ะ แล้วสามารถที่จะเลี่ยงคนค้ำประกันได้ด้วยนะคะ กรณีลูกค้าอายุงาน 2 ปีขึ้นไป หรือว่ามีรถยี่ห้ออะไรก็ได้ครอบครองมาแล้วเกินกว่า 2 ปีขึ้นไปค่ะท่านที่ลูกค้าใช้เงินออกรถนะคะ ไม่ถึง 70,000 แต่จริงๆ คือโปรโมชั่นณปัจจุบันคือโปรโมชั่น 70,000 บาทนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะสอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะ ใครที่เล็งๆไว้กับรถขนน้ำนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็มาซื้อกับฝ้ายได้ ฝ้ายก็ดูแลในการออกแบบให้ตรงสเปคแบบที่ลูกค้าต้องการได้เช่นเดียวกันนะคะ รถไปหาเงิน รถไปหาทอง รถไปต่อยอด ช่วงนี้หลังโควิด ใครเดินไวกว่าก็ได้ก่อนนะคะ ใครไปช้าก็ได้ช้านะคะ ถ้าท่านไหนมีช่องทางนะคะ ที่จะไปขนส่งอะไรที่เป็นลักษณะของการติดตั้งแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อฝ้ายได้เลยนะคะ ของการติดตั้งทุกอย่างเกี่ยวกับ เป็นเชิงพาณิชย์ในรถตอนเดียวหรือรถหัวกระสือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถที่ขนน้ำแข็งที่เป็นสแตนเลสฝ้ายก็รับทำนะคะ ซึ่งมีทำไปหลายคันแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปชมอีกหนึ่งอย่างนิดนึงนะคะสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยโดยปกติแล้วนะคะ ตัวแชสซีเนี่ย จะยังไม่มีในลักษณะของตัว DVD หน้าจอนะคะ หน้าจอมาจากโรงงานเนาะที่เป็นหน้าจอ DVD เนี่ยเราก็ต้องดูแลเพิ่มเติมให้ลูกค้าในการติดตั้งนะคะ คราวนี้ไม่ต้องห่วงค่ะฝ้ายก็มีการติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปชมซิว่าฝ้ายติดตั้งตัวหน้าจอเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรนะคะ ลักษณะหน้าจอที่ฝ้ายติดตั้งนะคะ ก็เป็นลักษณะหน้าจอใหญ่มากๆนะคะ ประมาณ 12 นิ้วนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะฝ้ายก็มีการติดตั้งตัวกล้องบันทึกภาพหน้ารถ ตัวกล้องเนี่ยฝ้ายยังไม่ได้ใส่ให้ เพราะเนื่องจากฝ้ายให้ตัวกล้องลูกค้าไปแล้วนะคะ เหลือแต่สายตรงนี้สามารถที่จะมาแปะได้เลย ก็กล้องเราแถมให้อยู่ที่ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวภายในนะคะดูแลง่ายค่ะ เพราะว่าเป็นเบาะหนังมาแล้วจากโรงงานนะคะ สามารถนั่งได้สบายๆเลยค่ะ2ท่านนะคะ หรือว่าจะนั่งเบาะข้างคนขับเนี่ย2ท่าน แล้วก็คนขับ1ท่านเป็น3ท่านได้เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าค่ะฝ้ายทุกรุ่นของ Toyota นะคะ
ตัวรถจะบอกว่า
ขายดีมากๆนะคะ ในปีนี้นะคะ แล้วก็คาดว่าปีหน้าเนี่ยก็จะขายดีเช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะรุ่นที่ไปต่อยอดหาเงินหาทองนะคะ รุ่นในคลิปเป็นรุ่น Hilux Revo นะคะ ตัวตอนเดียวนะคะ แล้วก็เอามาติดตั้งในส่วนของด้านหลังเพิ่มเติมให้เป็นรถขนน้ำนะคะ แล้วก็ใช้โปรโมชั่นในการออกรถนะคะ 70,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามฝ้ายมาจาก ID Line ที่ฝ้ายจะแปะไว้ให้หรือเบอร์โทรสอบถามฝ้ายได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝ้ายนำเสนอประมาณนี้นะคะ อยากจะให้ดูในรุ่นรถที่ลูกค้าของฝ้ายจากช่อง YouTube นะคะ มีการให้ฝ้ายได้นำเสนอนะคะ เพื่อให้ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็เพื่อได้นำไปต่อยอดได้หาเงินหาทองนะคะ ได้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะคะ ซึ่งเป็นตัวรถที่ คุ้มมากๆนะคะ กับการออกรถเท่านี้ในของงบประมาณนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะ ไปต่อยอดได้ยาวๆ แล้วเล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้บริการของน้องฝ้ายด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับ ลูกค้าที่รับรถไปแล้วก็ขอให้เผื่อแวะมาเห็นคลิปนะคะ ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยราบรื่นทุกกิจการที่คิดเลยนะคะ แล้วก็มาให้ฝ้ายดูแลเพิ่มเติมนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะสำหรับรถขนน้ำ3ชั้นเปิดได้ทั้ง3ชั้น 1 ชั้น 2 เปิดได้ทั้ง 3 ฝั่ง แล้วก็ชั้น 3 เปิดได้ฝั่งด้านหลังนะคะ ติดตั้ง DVD ให้เรียบร้อยค่ะไปแล้วคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมจนถึงสุดท้ายนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะ แล้วก็กดไลค์ในคลิปนี้ให้ฝ้ายด้วยนะคะ กับคลิปรถขนน้ำนะคะ แล้วก็กดติดตามฝ้ายในช่องต้นฝ้ายสายสมรด้วยนะคะ รถรุ่นนี้พร้อมใช้งานนะคะ ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 70,000 นิดๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลี่ยงคนค้ำประกัน หรือไม่ต้องใช้คนค้ำประกันได้ด้วยนะคะ ติดตั้งแบบนี้พร้อมใช้งานพร้อมช่วงล่างอย่างที่บอกไปในคลิปนะคะ ลูกค้าท่านไหนกำลังเล็งเห็นตัวรถที่จะไปขนเงินขนทองนะคะ ไปต่อยอดไปทำอาชีพนะคะ ลักษณะการขนอาจจะไม่ใช่น้ำก็ได้ เป็นลักษณะการขนแบบอื่น ๆ ที่มีการปรับเปลี่ยนของตัวคอกด้านหลังเสริมเหล็กโครงด้านหลังให้เหมาะสมกับการใช้งาน ขนผลไม้ ขนน้ำอาจจะเป็นขน ของกินขนเสื้อผ้าขนของไปขายทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครเล็งเห็นคลิปฝ้ายที่ไปใช้ต่อยอดได้ก็สอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะ แล้วก็ใครกำลังมองรถลักษณะนี้อยู่ก็ติดต่อฝ้ายมาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าข้อมูลไม่ครบถ้วนอยากรู้สเปคแบบละเอียดก็สอบถามฝ้ายผ่านไลน์ได้เลย หรือโทรสอบถามฝ้ายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ